เช้าวันนี้นะคะเปอร์เซ็นต์ของฝนยังมากอยู่ค่ะคุณผู้ชมถ้าดูจากข้อมูลกรมอุตุนิยมวิทยานะคะบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับช่วงนี้นะคะ
อืม ขอแผนที่อากาศแผนที่อีกสักแผนหนึ่งโอเคอ่าน้องมี่ว่าต่อ
อีกแผ่นหนึ่งนะคะ ค่ะประกอบกับช่วงนี้ค่ะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งก็บริเวณภาคตะวันออกภาคใต้ค่ะก็ขอให้คุณผู้ชมประชาชนระมัดระวังด้วยถ้าดูจากแผนที่นี้ก็ตรงกันเลยค่ะภาคใต้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะพี่ถนอมเนี่ยดูลงไปตั้งแต่ระนองสุราษฎร์ธานีพังงากระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลสงขลา
ยกเว้นชุมพรอ่ะภาคใต้สิบสี่จังหวัดยกเว้นชุมพรที่เป็นสีขาวชุมพรประจวบเพชรบุรีราชบุรีขึ้นมานอกนั้นก็เหลืองข้างล่างคือฝนตกหนักนะครับ
ปัตตานียะลานราธิวาส ใช่ค่ะ อืม ค่ะและภาคตะวันออกค่ะก็จะมีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดคุณผู้ชมเผื่อเวลาด้วยถ้าจะไปเที่ยววันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะ
ครับ อืม ครับแล้วก็ด
มาดูอีกแผนที่หูนึ่ง
ภาพรวมนะครับภาคเหนือฝนสี่สิบภาคอีสานหกสิบภาคกลางหกสิบภาคตะวันออกหกสิบกรุงเทพปริมณฑลหกสิบ
ค่ะ
นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกอ่าวไทยหกสิบนะครับเจ็ดสิบอยู่ที่ฝั่งอันดามัน
อันดามัน จ้า
มีเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับ